พี่ ใครวะ เฮ้ย สวัสดีครับ นี่ใครอ่ะ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงทุกคนผู้หญิงผู้หญิง นี่แกเดินไวมากเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยกล้าตามไปเท่าไหร่นะผมก็แอบระแวงระแวงนะ แม่นางแม่เป็นใครอ่ะ ไม่พูดไม่จาผมเลย มือไม้สั่นแล้วเนี่ย ตื่นเต้นว่าเป็นใครกันแน่ แม่นาง สวัสดีครับพี่ FC ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผม แฝดใหญ่นะพี่นะ ซึ่งวันนี้ผมกลับมาที่น้ำตกที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ผมมาครั้งก่อน ผมเจอ หญิงปริศนา ผมไม่รู้เป็นใครยังไงนะ นั่งอยู่ตรงน้ำตกข้างล่างเป็นเหมือนเป็นหาดทรายนะ เหมือนเขา นอน นั่งเดิน แถวนั้น ผมไม่รู้ว่าเป็น คนเร่ร่อนหรือเปล่าแต่ทำไมถึงมาอยู่ที่ น้ำตกแห่งนี้คนเดียว แล้วทำไมถึงไม่ไปอยู่ที่อื่นทำไมถึงมาอยู่ตรง เวิ้งที่เป็นเกาะกลางของน้ำตกอ่ะเหมือนเป็นเกาะกลางแล้วมีทรายทับถมกันไว้อ่ะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นั่นหรือ เป็นวิญญาณเร่ร่อนของยายถุงดำ เพราะว่ายายถุงดำเสียชีวิตที่นี่ครับทุกคน คุณละขนลุกนะทุกคนแต่ว่า ดูจากลักษณะแล้วก็รูปผิวพรรณแล้วไม่น่าใช่ยายถุงดำนะผมก็พอจำพวก สีผิวหรือว่า เขาเรียกว่าไง จำได้ว่ายายถุงดำไม่ใช่แบบนั้นทุกคนรู้แค่ว่าจำได้ว่าลักษณะท่าทางหรือว่าเรื่องของ ตัวของยายถุงดำอะไม่ใช่แบบนั้นทุกคนซึ่งผมก็สงสัยแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาดู ผมอยากรู้ว่าเป็นใครกันแน่เป็นคนหรือว่าเป็นอะไร ซึ่งครั้งก่อนที่เจอผมอะ ดูจากหน้าผามองไปเจอใช่ไหม แล้วผมก็ตกใจ แรกๆผมผ่านมาแรกผมไม่เจอผมมาเจออีกทีตอนย้อนกลับมาดู เขานั่งอยู่นั้นนะเขานอนอยู่นั้นนะตรงหาดทรายนะแล้วก็ผมจะกำลังจะลงไปดูใช่ไหม หายไปเฉยเลย ผมก็งงว่าหายไปไหน ซึ่งผมยังไม่ได้คำตอบที่แท้จริงว่ามันคืออะไรกันแน่ หลังจากที่ผมเจอเขาแล้วผมจะลงไปดูเขาแล้วเขาหายไปอ่ะ ผมก็แอบกลัวที่ตอนที่มาคนเดียวไงแต่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่พวกสมิงแน่แหละ ถ้าเป็นพวกสมิงอ่ะมันคงจะเล่นงานผมนะหรือว่าล่อลวงให้ผมลงไปแต่นี้เขาไม่มีการล่อลวงไม่มีการดึงไม่มีการเรียกผมเลยนะเขาอยู่ของเขาแหละแต่ผมมาเจอ นะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็นั่งไปมองซ้ายมองขวาไปนะ ผมก็เกรงว่าจะมีใครตามผมมาหรือว่าจะมีใครกำลังแอบมองผมหรือเปล่า นะทุกคนนะเดี๋ยวพาพี่ FC ไปจุดเดิมกันไปดูน้ำตกแห่งนั้นว่าจะมีอะไรอย่างผมตั้งใจมาดูหรือเปล่า เจอไม่เจอไม่รู้แต่ขอมาดูเพื่อความมั่นใจก่อนก็ฝากพี่ FC นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะดูคลิปเราให้จบนะครับผมแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็คอมเมนต์อีโมจิหัวใจมาก็ได้นะหรือว่าคอมเมนต์กำลังใจให้สู้ๆมาก็ได้ เรา ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนะครับผม ไปดูน้ำตกตรงนั้นกันดูว่าจะเจอยายปริศนาหรือว่าหญิงปริศนาคนนั้นหรือเปล่าทุกคน let's go ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึง บริเวณที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเป็นน้ำตกก็ลงไปข้างล่างทุกคนน้ำตกที่ผมเจอเป็นหาดทรายก็มี หญิงปริศนา อยู่จุดนั้นนะ ใช้ชีวิตอยู่หรือว่าทำอะไรอยู่ผมไม่แน่ใจนะหรือว่า ผมเจอแค่ผ่านๆหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูทีนึงว่าจะเจอหรือเปล่านะ บางทีเขาไม่ได้โผล่ผมไม่ได้โผล่มาเจอแบบ ปุ๊บปั๊บปั๊บนะอาจต้องนั่งรอหรือเปล่า ผมไม่เจอใครเฝ้าบ่อน้ำนะปกติ ตอนที่ผมเคยมาเมื่อก่อน จะมีเป็นคนป่าคนหนึ่งอ่ะยืนเฝ้าบ่อน้ำตรงเนี้ยเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ หลายคนอาจจะเชื่อหลายคนอาจจะไม่เชื่อ ก็อยากให้ดูด้วยความแบบ แล้วแต่ความคิดคนนะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณการรับชมทุกคน จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรตรงเนี้ยเคยมีคนป่าเฝ้าแล้วก็มีท่านชีปลาขาวเคยมานั่งสมาธิที่นี่ด้วยนะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ไหลผ่านไป แล้วก็มันจะไปลงที่น้ำตก คนเจอไหม เจอไหมครับ มันจะมีเป็น เกาะข้างล่างใช่ไหม มันเป็นเหมือนเกาะที่อยู่ กลางน้ำตกที่มีพวกทราย ไปทับถมจนเกิดเป็นรูปทรงเหมือนเกาะ ผมพยายามดูให้ดีนะเดี๋ยวผมจะตกหน้าผามันเป็นหน้าผาใช่ไหม เจอไหมครับ ผมเจอเขานั่งอยู่ตรงนั้นทุกคน ตอนนี้ไม่เจออะไรนะ มันจะมีใต้ร่มไม้เป็นกอไผ่เอียงมาเป็นเหมือนหลังคานะ ผมเจอเขานั่งตรงนั้นเลยนอนตรงนั้นเลย ซึ่งบอกเลยผมแอบสยองเหมือนกันนะเจอคน ใครก็ไม่รู้มาอยู่มานั่งมานอน มาใช้ชีวิตที่นี่ ครั้งก่อนผมเจอปุ๊บผมกำลังจะเดินลงไปใช่ไหม เดินไปทางนี้แล้วเขาก็หายไปเลย อยู่ตรงเกาะกลางเลยทุกคน เนี่ยแถวนั้นเจอไหม แถวนั้น ตอนนี้ไม่เจออะไรนะ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรทั้งนั้นตรงเนี้ย ผมอยากจะสร้างที่พักแถวข้างบนนั้นมากเลย แล้วก็มองมาเห็นวิวน้ำตกตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมต้องรู้ก่อนว่าหญิงปริศนาคนนั้นเป็นใคร นี่มันแอบลึกลับเหมือนกันนะ มันมีอะไรซ่อนอยู่สักอย่างอะทุกคน น้ำตกไหลผ่านข้างล่างไปเรื่อยๆทุกคนเจอปะ ผมคิดว่าวันนี้ผมลงไปข้างล่างนะเมื่อวานผมไปไม่ถึง ผมกลับก่อนเพราะว่าผมเกรงว่าผมไปคนเดียวอันตรายนะ วันนี้ผมมา ผมต้องได้ลงไปข้างล่างให้ได้ จุดนั้นอะตรงเกาะนะ พาพี่ FC ลงไปข้างล่างกันด้วย ไปดูจากมุมล่างกันถ่ายมาข้างบนมันสวยแค่ไหนแล้วก็อย่างที่บอกหญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับผม ขอนั่งเฝ้านี้ก่อนเผื่อเขาเดินออกมายังไม่อยากให้เขาเจอผมนะ ทุกคนครับ ผมก็นั่งจ้องนั่งมองอยู่จุดนั้นนะจุดที่ผมคิดว่า เป็นจุดที่คิดต้องมีอะไรสักอย่างตรงนั้นตรงเกาะตรงนั้นเกาะที่เป็นเกาะทรายบนน้ำตก มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ผมนั่งมองมาพักหนึ่งยังไม่เจออะไรนะ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรทั้งนั้น หรือเขาเจอผมแล้วแล้วเขาไม่ออกมาหรือเปล่า นะ ตรงนี้วิวสวยมากทุกคน มองไปเห็นทั้งภูเขาต้นไม้ ท้องฟ้าที่มัน balance กันหมดเจอปะ เป็นกับภาพปลอมไหมทุกคนผมนั่งตรงนี้เจอไหม เหมือนภาพปลอมมากๆนะ แต่เป็นภาพจริง นะ ดูดิ เมฆลอยเคลื่อนไหวสวยมากๆนะ ถ้าร้อนมากๆผมอาจจะกระโดดน้ำอาบน้ำที่นี่นะ แต่ผมอยากรู้ว่า อะไรอยู่ที่เกาะตรงนั้น คนติดเกาะเหรอติดเกาะบ้าเลยทุกคนน้ำไม่ลึกขนาดนั้นเขาต้องข้ามไปได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้อง PFC ดูนะ บนมุมสูงก็ถ่ายมาเห็นกว้างๆจะได้รู้ว่าผม นั่งอยู่ที่นี่มัน โดดเดี่ยวแค่ไหน ไม่มีใครสักคน แอบระแวงจุดนั้นเหมือนกันไปดูมุมไกลมุมกว้างๆดีกว่า ทุกคนครับ ผมไว้กล้องมุมนี้เนี่ยกว้างพอนะ ฝาก PFC ทุกคนช่วยดูเป็นหูเป็นตาผมนะจะมีอะไรโผล่มาบริเวณเกาะตรงนั้นหรือเปล่าเจอไหมเนี่ยเกาะเนี่ย มันเป็นหน้าผาลงไปข้างล่างนะ ผมมายืนมองยืนดูงี้นะ โอ้โหทุกคนลมเย็นมากที่ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรเคลื่อนไหวนะ ผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ใช่ผี เขาก็เป็นคนนี่แหละทุกคนแต่ว่าอาจจะแบบอยู่ในป่าแล้วก็อาศัยอยู่น้ำตกนี้เป็นในการหากินหรือเปล่าอาจจะมาหาพวกปลาพวกผักหรือเปล่า ตรงนี้วิวสวยมากทุกคน
จะได้มาไหน
วิวดีมากครับทุกคน มองมาข้างล่างทีเห็นกว้างมากๆนะ ผมยังไม่เจออะไรเคลื่อนไหวนะข้างล่างอ่ะมันยังเงียบยังนิ่งอยู่นะ หรือว่ามันเป็นเขาอาจจะเป็นคนหรือเปล่าแล้วก็ อาจจะมาหากินเป็นช่วงเวลาหรือเปล่ามาหาแบบของป่าอย่างเงี้ย ทุกคนครับ ผมเองก็รอจนแบบไม่เจออะไรเคลื่อนไหวนะ ไม่เจออะไรเลยตรงนั้นทุกคนคิดว่า อาจจะเป็นคนหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เขาอาจจะไม่ออกมาหากินหรือเปล่า เขาอาจจะ มีเสบียงอาหารที่เพียงพอแล้วหรือว่าไงหรือว่าอาจจะเป็น พวกวิญญาณ ที่วนเวียนอยู่แถวนั้น แล้วก็วันนี้อาจจะเป็นไม่ใช่แบบ อาจจะไม่ใช่วันสำคัญอะไรสักอย่าง เขาถึงไม่ออกมาหรือเปล่า นั่งคิดไปคิดมาก็คิดว่าก็คงจะเป็นไปได้ ทั้งสองอย่าง นะ ซึ่งวันแรกที่ผมมาเจอเป็นวันที่ พวกเขาอาจจะเอาออกมาเพื่อขอส่วนบุญอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ นั่งรอ มาเกือบ <laughs> ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วละแต่ก็ยังไม่เจออะไร อยู่ข้างหลังนู่นเดียวทุกคนซึ่งผมไปนั่งที่ร่มๆละ เพราะว่าตรงนั้นมันร้อนต้องหาที่ร่มๆนั่ง ตาขวาแอบกระตุกกระตุกอย่างรู้นะทุกคน เราเปิดกล้องหลังคุยกันดีกว่า เนี่ยทุกคนนกน่าเยอะทุกคนต้นเนี้ย ต้นไทรต้นนี้นกน่าเยอะเพราะว่า ลูกไทรกำลังสุกทุกคน ลูกไทรกำลังสุกนะทุกคนใช่ปะ นกน่าเยอะดูทุกคนนะ บอกเลย นกชุมแน่ๆแหละ ส่วนฝั่งโน้นผมเองก็ ไปรอจนท้อทุกคนก็ยังไม่เจออะไรนะ ยังเหมือนเดิมนะ ว่างเปล่านะ คืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้ทุกคนผมอาจจะ เจอคนแหละนะ พี่ ใครวะ เฮ้ย สวัสดีครับ นี่ใครอ่ะ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ผ้าถุงผู้หญิงทุกคนผ้าถุงผู้หญิงสีเขียว ใครอ่ะคนหรืออะไร สวัสดีครับ ตามไปดีไหมอ่ะ ไม่ใช่คนเดียวกันที่ผมเจอตรงข้างล่างโน้นคนละคนกัน สีเสื้อไม่เหมือนแล้วอ่ะ อะไรวะ สวัสดีครับแม่นาง มันไปแล้วคนนางไปแล้ว เดินไปข้างบนน้ำตกทุกคน สวัสดีครับ แม่นางเป็นใคร เป็นไงวะ เดินยังไงวะเดินโคตรไวเลยวะเฮ้ย เมื่อกี้อยู่อย่างนี้เลยทุกคน นางเดินไปนู่นแล้วอะ อ๋อ เจอเดินยากเหมือนกันเนี่ย แม่นาง นี่ก็เดินไวมากเลยอะ ผมเองก็ไม่ค่อยกล้าตามไปเท่าไหร่นะผมก็แอบระแวงระแวงนะ แม่นางแม่นางเป็นใครอะ ไม่พูดไม่จาผมเลย มือไม้สั่นแล้วเนี่ย ตื่นเต้นว่าเป็นใครกันแน่ แม่นาง แกไม่ได้ยินเสียงผมเหรอวะ พี่ ที่นี่แม่งโคตรเย็นเลยวะ อากาศเย็นจัดเลยอะ อากาศโคตรเย็นเลยพี่ FC แม่นาง แม่นางเป็นใคร พี่ นางนั่งอย่างนี้ทุกคนนางนั่งอย่างนี้ นางมานั่งนี่ครับผม แม่นาง ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ แม่นาง ข้างหน้าเป็นต้นไทรใหญ่ทุกคน ข้างหน้าเป็นต้นไทรต้นใหญ่มากนะข้างหน้า แกไม่คุยกับผมเลยอะ แม่นางครับ ผมหันหลังไปแป๊บเดียว หายไปแล้ว นี่หายไปแล้วเลยพี่ ผมว่านางอยู่นี่วะ ต้นไทรใหญ่นะต้นเหมือนเป็นต้นตะเคียนต้นไทรไม่รู้นะต้นใหญ่มาก ผมตั้งกล้องไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะแล้วก็ผมไม่กล้านำไปใกล้เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาถ้านางจู่โจมผมไม่มีแบบมือไว้ป้องกันตัวแล้วก็จะโทรศัพท์จะไม่เสียหาย เมื่อกี้นางนั่งตรงนี้ทุกคน เมื่อกี้นั่งตรงนี้แล้วผมเห็นเต็มตาทุกคน พอผมหันหลังไปเพื่อดูแล้วว่านางอยู่กับใครยังไงหรือว่ามีบ้านที่นี่ผมหันมาทีนางหายไปแล้วทุกคน เฮ้ย ที่นี่จะเป็นต้นไทรยักษ์ ต้นไทรหรือต้นตะเคียนอะไรผมไม่รู้นะ หรือว่านาง วิญญาณนางเร่ร่อนแถวนี้หรือเปล่า พี่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณการรับชม ผมไม่ได้บังคับให้เชื่อแต่ผมพูดให้ฟังว่าผมมาเจอสิ่งแบบนี้มาสื่อให้เห็นว่าสิ่งที่ผมเจออาจเป็นสิ่งที่ผม คาดไม่ถึงก็คือวิญญาณหรือเปล่า ตรงนี้เป็นที่ที่ร่มเย็นมากๆเลยพี่ ร่มเย็นร่มรื่นมากๆนะทุกคนนะ อากาศดีสุดๆเลยอะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมไม่เจอหญิงคนนั้นที่ตรงน้ำตกข้างล่างแต่มาเจอ อีกคนที่คิดว่าอาจจะเป็นคนที่ดูแลพื้นที่แถวนี้หรือเปล่า ใส่ผ้าถุงสีเขียวมาผ้าสีขาวโพกหัวนะคลุมหัวไว้นะ เป็นผู้หญิงแน่ๆทุกคน ไป ผมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วก็ ผมคิดว่าผมได้เจอสิ่งที่คิดว่าอาจจะมี ความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่แล้วกันนะวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วกัน